โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่ผมนะครับ JMSRS นะครับทุกคน นี่เรามา เรานี่จะมา รีวิวมอดที่เราเล่นเอาชีวิตรอดในนี้ครับ พวกซอมบี้ยักษ์กันนะครับ นี่จะเป็นมอดแบบนี้เลย มีมอดปืนด้วยเดี๋ยวเราค่อย มารีวิวคลิปหน้าครับก็จะเป็นมอด โหลดได้จากแอป DL นะครับที่ผมโหลดมา เดี๋ยวเราไล่เรียงไปทีละแถวเลยนะครับ เอาไปทีละแถวดีกว่าจะได้ไม่งง นี่ตัวแรกก็จะเป็น แมงมุมผสมหมูนะครับ นี่ อุ้ยมีพ่นใหญ่ได้ด้วย เปลี่ยนร่างเป็น ตัวที่สอง <laughs> เป็น ซอมบี้ชาวบ้านยักษ์ โอ้ย ตัวที่สามก็เป็น ไอรอนสโนว์แมนยักษ์เหมือนกันแต่มันตัวไม่ใหญ่มากนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้อุ้ยเรียบร้อยโคตรโหด ร้อยต่อสู้กันแล้วไปตัวที่สี่นะครับ เป็นเรียกว่าตัวอะไรทุกคน ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ตัวที่ห้าก็เป็นซอมบี้เหมือนกันซอมบี้ยักษ์ ตัวนี้ก็โหดนะเนี่ย ตัวที่เจ็ด ตัวที่ห้าตัวที่หกไม่รู้อุ้ยตัวนี้ก็น่าจะโหด <coughs> นี่เป็น Wither น่าจะ Wither อันนี้ก็เป็นเหมือน skeleton จะเป็นอะไรตะไคร่เหรอน่าจะใช่ ไปแถวต่อไป ตัวแรกนะครับก็จะเป็นซอมบี้น้ำ ตัวที่สองก็เป็นซอมบี้จิ๋ว ตัวที่สามก็เป็น piglin ด้วยนี่ ลิงยักษ์สู้กันแล้วโอ้ยโอ้ย แล้วได้ เดี๋ยวคลิปหน้านะคลิปหน้าแล้วเดี๋ยวปล่อยให้มันสู้กันนะครับดูดิว่าใครจะชนะ ตัวที่หกนะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่หกกันต่อ จะเป็น skeleton อะไรไอ้นี่มาในหิมะพวก biome หิมะ ต่อไปตัวที่เจ็ดอุ้ยตัวที่เจ็ดก็เป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าตัวอะไรนะ ลืมไปแล้วลืมอะ ตัวที่แปด นี่ก็เป็นหมาหมาตัวเบลเลอร์เลยทุกคน ดูหมาดิ จะมืดแล้ว มาดูแถวต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยด้วย แถวนี้ก็ดีข้ามครับ แถวที่3เดี๋ยวเหมือนจะหยิบข้ามไปตัว หยิบใหม่หยิบใหม่ครับ อุ้ย Iron Golem ยักษ์ขี่ได้ด้วยคน ขี่ Iron Golem ได้ด้วย โคตรโหโคตรไทยดูดิ เลือดโคตรเยอะทุกคน เลือดโคตรเยอะเลย มันสู้กัน ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วย ต่อไปตัวนี้คือตัวอะไรอุ้ย หนอนชนิดนี้ด้วย ตัวนี้น่าจะเป็นพวก หนอนใต้ดินนะทุกคนดูดิ ตัวต่อไปเป็น Enderman Enderman นะตัวต่อไปเป็นอุ้ยชาวบ้านด้วยมีชาวบ้านตัวอย่างด้วยไปแล้ววิ่งเข้าไปใส่แล้ว ตัวต่อไปเลย เป็นหมาโครงกระดูกจิ๋วๆตัวต่อไปอุ้ยตัวนี้เป็นบอสแน่ ตัวนี้เป็นบอสซะด้วยตัวต่อไป ตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยจากเดิมคล้ายๆเขาเรียกว่าตัวอะไรนี่แหละ แถวต่อไป มาดูแถวที่เท่าไหร่ช่างมาเถอะจะมาดูแถวนี้กัน ตัวแรกครับตัวแรกจะเป็น คล้ายๆเหมือนกันนะไปตัวที่สอง นี่ตัวอะไรอะทุกคนไม่เคยเห็นเลย ตัวที่สาม ตัวนี้ก็เล็กมาหน่อยตัวที่สี่เป็นซอมบี้นะที่เราเห็นกันในเอาชีวิตรอด ตัวนี้ก็จะเป็นหมาใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตัวนี้ก็เป็น creeper เหมือนกันที่เราเห็น ตัวต่อไปก็จะเป็นซอมบี้แบบนี้ที่เราเห็นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแถวสุดท้ายหมดแล้ว นี่เราดูตัวนี้ตัวต่อไป ตัวนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้เรามีทะเลทราย อันนี้ก็เป็นแมว นี่ skeleton โอ้ยกระตุกแล้วกูสับกู เฮ้ยเดี๋ยวสู้กัน วันนี้ก็โหลดได้จาก app dl นะครับทุกคน ตายละ บ๊ายบาย